นี่นี่นี่เรามาฟังเพลงด้วยกันเปล่าใช่ไหมล่ะหืมอุ้ย จะบ้าได้เนี่ยฟังเพลงใช่ไหมฮะจิเจอร์นี่สุดยอดสุดเลยก็จะบ้า อุ้ยทอม ใครจะไปคิดมากกันแล้วจ๊ะเนี่ยเนี่ยเอิมฉันมีวิธีเลยบ้างเลยนะอะไรเหรอเดี๋ยวมาเดี๋ยวดู รีบไง รีบทำให้เอาเพลงเนี่ยเพลงทำได้เพลงร้องได้ตามใจเลยฮะ ดีนี่ไปไปฟังอีกมามา มาปุ้มมา ไปไป ว้าว ว้าว น่ารำคาญจริงเลยฮะโอ้ย ฉันทำเอง หกสิบเอส ว้าว ฉันทำเองฉันรู้อยู่แล้ว ห้าสิบเอส มาข้าทำเองเนี่ยข้าเป็นนักร้องตลอดชีวิตเลยนะ ยี่สิบเอส สุดยอดสุดยอดเลย โอ้ งงไม่เข้าใจ เฮ้ยเฮ้ยเธอทำเองหรือเปล่า นี่จริงหรือเปล่าโอ้ยเงียบเงียบเงียบคิดก่อนเว้นละ กลับข้างบนเถอะ กลับ ผู้เธอทำดีมากเลยนะก็เลยว่าฮะ ฉันเองเป็นไงเข้าใจเปล่าแล้วคุณใช่ทำเองข้าทำได้ทำได้แล้วคิดว่าทำได้แล้วเข้าใจป่ะ